สาเด้อข้าขอยอมือไหว ถวยพูนถวยเทพผู้มีฤทธิ์เดชกา พลาล้นดอกเลื่อนไหล ขอเชิญยัวลาญาติใหญ่เข้ามาสู่พิธีกรรมฝูงข้าทำมงคลแต่งกุศลดีด้วย เชิญมาอวยโอมเอื้อนข้าทาภายเพให้แก่ฝูงข้าน้อยพลอยได้ดอกซื่นสม ปานมความแนวกับผมขอเชิญเทพเทวดา วาสกีกามี เชิญ ท่านผู้เนากามาอยู่สวรรค์ทั้งหกสันจากลูปีถวยเทวันผู้เนาห้องถึงสวรรค์ดอกสันไงลูกประพบเทพไทยให้ไว้เฝ้าดอกข้าวสาร คีรีสีคาราคติขอเชิญเทพทุกท่านผู้เนายอดคุณเขาจันตาลิกีทันที่เนากลางหาวเอานภาวิหากวางวิมานี เทพทั้งปวงผู้เนาสันวิมันแมนแดนสง่าถึงวิมันยันฟานาภากวงควงสถาน ที่เปเทพทุกท่านที่เนาอยู่บนเกาะกลางสมุทรทะเลหลวงควงนาทีทานน้ำลัทธิตามหนห้องดินแดนแคว้นประเทศจากขมีอยู่ในเขตหมู่บ้านสถานเท่าดอกทั่วไป ตารุวนาคาหานีเนาในบ้านหรือป่าไม้ในป่าดงนาเคหวัตถุมิเขตเตตามเคหาเฮือนซานทินสถานดอกเนายังภูมิมาจายันตุอยู่ให้นาสาสังภูมิสถานดันดอนคุณที่ว่าชลาทลวิสามี อยู่ตามลุ่มแม่น้ำตามพื้นแผ่นดินทินที่ไกลที่ไกลในที่ภูมิสถานยักษ์คันทัพนาคาเถิงยักษาคนทันนาคเนาผู้ในน้ำอยู่บนบกอยู่บนพื้นน้ำที่สูงเจ้าลุกตำน้ำลุกขาป่าไม่ไกลไกลเขตขันโสรถผู้อยู่สันเท้าทานมหาภูมิผู้อุดมเดชาฤทธิล้นลือล้นองค์ทั้งสากลกวงจั กวันสถานที่ทุกทุกรัฐปัตถพีสัมมา ทิฏฐิเทพพระเจ้ามาหุ้มเขาดอกซอยกัน ติตันตายังมุนิวรวัจนังสาธวมี สุนันตุณโอกาสบัดนี้ขอเชิญท่านเป็นสักขีในพิธีมงคลประเสริฐศรีจำจาแพ่เดชาปกป้องของไทยไก่นี้ลาดให้แก่ญาติพี่น้องของข้าผู้สุคนให้ได้รู้ล่วงพ้นเคราะห์ใหญ่ภัยพิบัติขจัดมวลโลคาอย่าให้มีมากใดขอจงบันดาลให้สุขสบายหายทุกโศกประสบโชคลาภลื่นรวยล้นดอกเลื่อนไหล ขอให้สำเร็จได้สรรพสิ่งสะดึงคานบริวารได้อาศัยได้เพิ่งพาพลายุได้เสืบสู่รู้คำนำพาพุทธศาสตร์ขออำนาจคุณพระพุทธเจ้าขออำนาจคุณพระธรรมเจ้าขออำนาจคุณพระสังฆเจ้าขออำนาจคุณพระเทพเจ้ามาห่มเขาดอกซอยสูง มาสักขีเทวาอาราธนานังกะโรมา วันทิตวาอาจาริยปาทังเมสการิยสัมพินทยยังสัพพโทสังวินัสตุติสิริเทพยยวิโยธยามังมเหสรังปทวสังวิสุทธเทวสะสมุโพธิพยสังเคมันตุมารสิทธิโอมพระภูมิพระธรณีกรุงพาลีตังเปยปริวาราเอหิสัทธายะอาคัจฉันตุปริพุนชันตุสวาหายะนะมามิสิรสานาโคปัทวยังปริหารโกสักขสัมปติสัพพทาปุริมติสังคตะอุรัตโถ มหาราชาธิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะอคเนยสมิงพันธโพ จะมหาราชาธิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะทักขินสมิงวิรุณหโกจะมหาราชาธิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะหรติสมิงเดวาจะมหาราชาธิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ ปัจฉิมัสมิงวิรูปโกจะมหาราชาธิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ พายัพพัสมิงนาโค จะมหาราชาธิสาภา เคเตปิตุมหิอนุรักขันตุอโรคาเยนะสุเขนะจะอุตรสมิงกุเวโร จะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมหิอนุรักขันตุอโรคาเยนะสุเขนะจะอีสานสมิงยัคขาจะมหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมหิอนุรักขันตุอโรคาเยนะสุเขนะจะสุปพยัญชนะสัมปันนังปริพุนชันโต โอมนะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโมสังฆรัตนัง สรณังคัจฉา มิอุปริสมิงทิสาปาเคจัตตารโรเดวามหาเดวาจันโทจะสุริโยจะอินโทจะพรหมโนจะเสยทิทังทิโตจะสุรโคจะเดวเสโทจะเดวปุญญโกจะ เทเตจัตตารโรเดวามหาเดวาพุทธปัสสนาธัมมปัสสนาสังฆปัสสนาพุทธคารวตาเอหิสมาคันตวาอาคัจฉันตุปริพุนชันตุทิโตจะสุรโคจะเดวเสโทจะเดวปุญญโกจะจะอุรังวาทิตังวาติทังวา
ไปไหน
ทิทังวาสยานังวาทิวังวารติงวาสัพพดารคันตุมหาเดวาติ สาธุกัตเดวานะ